สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายของคนที่เกิดปีมะโรง ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สองพันห้าร้อยเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็สามารถบวกลบอีก สิบสอง ปีครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะโรงในเดือนมิถุนายนนี้ ชะตาของท่านในเดือนนี้มีดาวอัปมงคล เป็นดาวที่เข้ามาเพ่งเล็งท่าน ทำให้ส่งผลร้ายเกี่ยวกับความปลอดภัยและชีวิตของท่านด้วยนะครับ รวมทั้งคดีความต่างๆ ดังนั้นท่านจะต้องระวังอุบัติเหตุและเคราะห์ภัยด้วยสำหรับชาวปีมะโรง ในเดือนนี้ด้านการงานของท่าน ท่านควรที่จะต้องมีความรอบคอบเป็นอย่างสูง เพราะการงานในเดือนนี้ของคนที่เกิดปีมะโรงนั้น เดือนนี้ท่านจะประสบปัญหาหลายๆด้านเข้ามา ทำให้อาจจะเกิดความเสียหายได้ ดังนั้นท่านควรที่จะทุ่มเทเกี่ยวกับงานของท่าน อย่าได้ทำเรื่องผิดกฎหมาย ที่กระทบต่อสังคม อาจจะทำให้ท่านอาจจะมีเรื่องคดีความได้ นอกจากนี้ควรจะมีความอดทนอดกลั้น หรืออาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาของท่านได้นะครับ ในเดือนนี้เกี่ยวกับการงานแล้ว ยังไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้นดวงในยามนี้อาจารย์แนะนำให้ อย่าทำอะไรที่เกิดความเสี่ยงเลยดีกว่าครับ มาถึงด้านโชคลาภและด้านการเงิน เดือนนี้เป็นเดือนที่อาจจะต้องเสียทรัพย์ได้ง่ายนะครับ ดังนั้นอาจารย์ไม่แนะนำให้ท่านลงทุนเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเลย เพราะมีโอกาสเสียมากกว่าได้เลยทีเดียว การเงินในเดือนนี้มีโอกาสที่จะติดขัดนะครับ ดังนั้นควรที่จะวางแผนให้ดี เพราะในเดือนมิถุนายนนี้มีดาวอัปมงคลที่แปลถึงรายจ่ายที่ค่อนข้างมากสำหรับคนที่เกิดปีมะโรงยังอยู่ ท่านควรที่จะพึงระวังและวางแผนการใช้เงินให้ดีนะครับ อาจจะเกิดวิกฤตทางการเงินได้ในเดือนนี้ การประหยัดและไม่ซื้อของที่ฟุ่มเฟือย จะช่วยให้คนที่เกิดปีมะโรงนั้น สามารถผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ครับ มาถึงด้านสุขภาพ ช่วงนี้ร่างกายทรุดโทรมอ่อนแอลง จึงอาจเจ็บป่วยได้นะครับ ดังนั้นต้องดูแลตัวเองให้มาก ต้องพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ และบำรุงร่างกายด้วยอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อฟื้นฟูร่างกายของท่านให้แข็งแรง สดชื่นขึ้น จึงจะมีพละกำลังต่อสู้กับงานได้นะครับ สรุปคือด้านสุขภาพของคนที่เกิดปีมะโรงนั้น มีเกณฑ์เจ็บป่วย ท่านต้องดูแลสุขภาพนะครับ ดังนั้นอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับสุขภาพในช่วงนี้ สุขภาพของคนที่เกิดปีมะโรง ไม่ว่าจะเป็นตัวท่าน อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยของคนในบ้านท่านด้วยนะครับ ดังนั้นช่วงนี้ในเดือนมิถุนายน ดาวไม่ดีนั้นอยู่ในเรือนชะตา อาจจะทำให้คนที่เกิดปีมะโรงมีอาการเจ็บป่วย หรือการเดินทางของท่านจะสร้างอุบัติเหตุได้นะครับ ควรระวังในข้อนี้ มาถึงด้านความรักครับ ด้านความรักในเดือนนี้ เดือนนี้มักจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ มีมือที่สามที่ไม่หวังดีต่อคู่รักของท่าน ทำให้ท่านเกิดความเข้าใจผิดครับ ดังนั้นอารมณ์ สติเป็นสิ่งสำคัญ ควรที่จะรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันด้วย ความรักในเดือนนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ สำหรับคนที่เกิดปีมะโรง สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอสรุปดวงของคนที่เกิดปีมะโรงในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ดวงของท่านในเดือนนี้ไม่ค่อยดีนะ ดังนั้นควรที่จะระมัดระวังหลายๆด้านด้วย ขอให้คนที่เกิดปีมะโรงทุกท่านครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวย รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ